สวัสดีค่ะพี่น้อง สุภูสุขคนจ้าทั้งไก่ทั้งไก่จ้าพี่น้อง ทั้งต่างประเทศสปปลาวเมืองไทยเฮาสุภูสุคนเด้อจ้าเด้อ นั่งอยู่ห่มไม้ค่ะพี่น้อง ปวดขาหลายจ้าพี่น้องปวดขานั่งขาเจ้าปวดแล้วก็ย่างต่อ ของก็ขายหมดแล้วล่ะจ้ามื้อนี้ แต่ปวดขายายต่ำนี่นั่นพ่อใหญ่แล้วเตรียมที่ออกแล้ว เตรียมที่กลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ขายดีอยู่จ้ามื้อนี้ ปวดขานั่งรอเอาก๋วยเตี๋ยวไปฝากหลานชายจ้าพี่น้อง สบายดีทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนจ้า เมียนั่งเศร้าเมียค่ะพี่น้องทั้งเมียทั้งปวดขายืนโดนลายก็ได้ ตั้งแต่ ไปฉีดวัคซีนมา วันที่ยี่สิบเก้า ของแต่ที่หยุดเมื่อวานนี่แหละพี่น้องหยุด พัก หยุดหลายมือก็บ่ได้ ซับจาง <laughs> ซับจางหยุดโดนลายหยุดมือเดียวก็พอพอเศร้า ปวดแข้งปวดขาก็ขายต่ออีก ให้แน่ไปฉีดวัคซีนกัน ครบสองเข็มเลยล่ะยายต่อมก็ได้ เป็นไงกำลังจะออกรถกลับบ้านแล้วไปกลับบ้านพี่น้อง ขายหมดแล้วจ้า กลับบ้านบัดนี้ กินข้าวเที่ยงบ้านพูนละค่ะพี่น้อง ไปเอาก๋วยเตี๋ยวกัน ก๋วยเตี๋ยวไปฝากหลานชาย สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้ามากินข้าวเที่ยง มาจากตลาดฮอดแล้วก็ ล้างรถล้างหยังแล้วก็ได้แก้วปลาร้า ยายพิมพ์แล้วตำ แล้วก็เนื้อ แดดเดียว เนื้อหมูหมูหวานนะหมูแดดเดียวหมูหวานเพิ่นก็ได้ มาจ้ามาพี่น้อง ข้าวเที่ยงนำกันจ้า อ๋อ มากินข้าวนำยายเด้อ บ่เจ้าไปแดกแซ่บ อย่าเฮ็ดกันอย่าตีกันลูกโอ้ยหลานก็ได้ หยอกกันล่ะ กินข้าวกับแจ่วปลาแดกน้ำยายเนื้ออันนี้เนี่ยมาลูกมา เนื้อแดดเดียวเนี่ยมา
ขนม อยากกินขนมได้ซื้อหยังมาบ่
บ่ยายซื้อจะก๋วยเตี๋ยวให้ละ มัน ต้มมัดเด้กล้วยหอมเด้ ลืมตัวละตาก็ปิดโทรทัศน์ให้ดีเถอะ <laughs> ลืมยายต่อมาคือพ่อเลย ยาไปแดงแดงครึ่งๆค่ะพี่น้อง จ้ะ กินง่ายๆ ข้าวเหนียวหนึ่งไหมมา หนึ่งข้าวเที่ยงหนึ่งข้าวเที่ยงกินพี่น้องอืมข้าวเที่ยง นี่ นี่ขายของหมด ไปอยู่ ไม่นี่ขายของกันเลย กินเจเพื่อนเขาก็กินมื้อสองมื้อก็เช้าเนาะกินเจเนาะ กินที่พ่อเพิ่นจะเฮ็ดได้แต่พ่อเพิ่นเฮ็ดได้ก็ มื้อสองมื้อก็ดีได้บุญที่กัน เอา เอาหลุดมือ อืมอืมแบบ เดี๋ยว มานะกก เจ้าปลาแดก อืมเอิ้น เอฟ ซี ไป มาเด้อจ้ามาเด้อ เอฟ ซี สุภูทุกคนยายต่อมกะลืม เจียว ปลาแดกน้ำกัน เนื้อแดดเดียว เอาละค่ะคลิปนี้อัน ก็ขอฝากไว้จำนี้ได้จ้าเด้อพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆนี้เด้อค่ะเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันจ้าสวัสดีจ้า ไม่ได้กินให้เห็นหน้ามื้อนี้จ้าพี่น้อง